자, 본인이 받고 때립니다. 문정원이 뒤에서 받칩니다. 타나차 쑥쑥 맞고 나가면서
เฮ้เฮ้เฮ้เป็นชัยชนะแมตช์แรกนะครับของสโมสรไฮพาร์ทสโมสรที่โมเมธนชาสุขสดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเล่นให้กับสโมสรดังกล่าวนะครับในแมตช์ที่ต้องเจอกับเรสปาร์คทีมที่มีเมกาวตีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของอินโดนีเซียอันดับที่ 3 ของตารางนะครับแต่มาพลาดท่าให้กับทีมไฮพาร์ทอันดับสุดท้ายของตารางอันดับ 3 เจออันดับ 7 แล้วก็เจออันดับ 7 ทุบ 3-0 เซตนะครับโอ้โห ยินดีกับโมเมธนชาสุขสดด้วยวันนี้ลงเป็นตัวจริงทั้ง 3 เซตเลยแล้วโค้ชก็ไว้วางใจมากปรบมือโมเมยืนยาวทุกเซตเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนออกไปเลยเรียกว่าประสบความสำเร็จมากขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้แอดมินก็จะเชิญชวนทุกคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจโมเมธนชาสุขสดกับชัยชนะครั้งแรกของเธอกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับทุกคน